สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมเจมส์ ลาลีกาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วง LALIGA UPDATE วันนี้มีเรื่องราวของบาร์เซโลนามาเล่าสู่กันฟัง และก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ เมื่อแหล่งข่าวนะครับเห็นการซ้อมของแฟรงกี้เดยองในสนามแล้วยืนยันเลยนะครับว่าเจ้าตัวนั้นกลับมาสมบูรณ์ในระดับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บไปตั้งแต่วันที่สามมีนาคมในเกมกับแอตเลติก บิลเบานะครับซึ่งความฟิตในระดับนี้แน่นอนครับทางด้านของแฟรงกี้เดยองจะเดินทางไปที่ปาร์คเดอแปงในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบน็อกเอาท์สิบหกทีมเลกแรกกับปารีสแซงต์แชร์กแมงอย่างแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดเลยก็คือ เดยองจะตัวจริงหรือว่าตัวสำรองนะครับเพราะว่าเดยองนั้นนะครับ พลาดการลงสนามเนี่ยนะครับไปราวๆหนึ่งเดือนกว่าๆการกลับมาลงเล่นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเอาจริงๆระดับเดยองเนี่ยก็คงจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะกับการเล่นในเลเวลธรรมดาทั่วไปอย่างเช่นในเกมลาลีกาเจอกับคู่ต่อสู้ที่ไม่แกร่งนักแต่นี่คือการเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมง คู่ต่อสู้ที่อยู่ในระดับการเล่นที่สูงมากมีทั้งความเร็วมี dynamic ที่ต้องบอกว่าเดยองอาจจะต้องอาศัยระยะเวลาในการปรับตัวอีกสักระยะหนึ่งหรือเปล่าครับหลังจากที่เพิ่งจะหายบาดเจ็บกลับมานี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่า การที่ได้เดยองกลับมานะครับก็คือการตัดสินใจครับว่าเดยองควรจะเป็นตัวจริงเลย หรือจะเป็นตัวสำรองไปก่อนนะครับในเกมที่ปารีสอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ชาบีต้องตัดสินใจให้ดีครับเลือกให้ถูกครับ จริงหรือสำรอง
Puede llevar la ayuda. Jordi Alba, punto de penalti.